สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนล มื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาสำรวจราคาควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร มื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันที่ 18 เมษายน 2566 พี่น้องเป็นเสาร์ที่ บรรยากาศคึกคักพี่น้องหลังสงกรานต์เนาะหลังสงกรานต์ใหม่ๆนี่ตลาดคึกคักแฮงคนมาซื้อก็หลายคนมาขายก็เยอะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางหนาแน่นพี่น้องแน่นหนานะครับผมบ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้องออกชมควายงามๆไล่ตัวพี่น้อง ไปพายางไปไล่ตัว ผู้ใดสนใจตัวใดก็ โทรมาต่อรองครับในหอยเพิ่นที่เพิ่นเปิดราคาไว้เนาะพี่น้องเนาะ สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้บ้านสมหวังชาแนลก็สิถ่ายทำรายละเอียดให้ได้หลายที่สุดแต่ว่าอาจจะบ่ครบก็สอบถามเอาเนาะพี่น้องเนาะ พายางไปไล่ตัวก่อนอื่นก็ฝากได้อพี่น้องฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่บ้านสมหวังชาแนลจะได้มีกำลังใจออกเลาะนะครับผมพาพี่พาน้องเลาะชมควายงามต่อไป อย่างต่อพี่น้อง ออกไปอีกสายหนึ่งนะพี่น้องเนาะอีกข้างหนึ่งโซนหนึ่ง ขออนุญาตครับ มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง สวัสดีลูก สายเนื้อบ่นี่ แม่นบ่ สายเนื้อเนาะสายเนื้อตัวนั้นก็ตัวผูบ่ลูกตัวเผือกกับผูคือกัน ผูเผือกพี่น้องเบิ่งผูเผือกต้นโตดีดีเปิดตัวไหนก็เผือกตัวนี้ โอ้เพิ่นกำลังต่ออยู่เพิ่นกำลังเบิ่งนั่นบ่ โอ้เพิ่นกำลังต่อรองอยู่พี่น้อง เพิ่นกำลังต่อรองอยู่บ่เป็นหยังสายเผือกนายฮ้อยเพิ่นบ่สะดวก การต่อรองกันก็เปิดโอกาสให้เพิ่นต่อรองเนาะพี่น้องเนาะ สิพาไปอีกโซนหนึ่งนี่คือบรรยากาศแล้วพี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศงามอยู่พี่น้อง หลายงามควายเนาะพี่น้องเนาะย่างต่อ มาเบิ่งของหอยแสน เบิ่งบรรยากาศ ควายหอยแสนเนี่ยนี่ แม่ลูกลูกผู้ว่าของเพิ่น ลูกมันบ่หอยแสนนี่
โอ้ยว่าสิขายอยู่
เฮ้ย
ว่าสิขายอยู่
กำลังสิขายล่ะโอ้เพิ่นกำลังต่อรองกันเนี่ยกำลังสิขาย
ไปจะขายขายกูหน่อย
ฮะ
มาโทษน้ำอยู่ประจำ
เป็นหยัง ฮะ
ขายอยู่นี่ที่
โอ้
ให้ดูหน่อย
โอ้บ่
โอ้ย
ไม่คันปลาตัวนี้ไว้ไหน
บ่
งานวันงานเดือนนี่ครับปลา
โอ้
ปลาเป็นนิดเลย
อันนี้บ่เปิดจ้ะ เปิดจ้ะเนาะ
ก็53,000สิ
53เพิ่นเปิดไว้แม่บักใหญ่ นั่นบ่ลูกเพิ่น แม่ลูก53แม่ใหญ่ๆพี่น้องของหอยแสนบ้านดอนเพิง ศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีแม่ใหญ่ตะบ่เต็มพี่น้องนะครับผมเบิ่งสูง130เท่าใด
38
38ความสูงเพิ่นพี่น้องนะครับ
รับประกัน
ก็รับประกันเบิดทุกอย่างแต่ว่าลูกเพิ่นผู้จังว่าแม่เพิ่นโค้งแน่พี่น้อง เบิ่งเอา138ความสูงเพิ่นพี่น้องแต่วันบ่เต็มนี่ลูกชายเพิ่นพี่น้อง58เพิ่นเปิดไว้แม่ลูกพี่น้อง ลูกผู้ท่านล่ะลูกต่อไปสิเป็นลูกแม่นี่ นี่ลูกชายเพิ่นพี่น้องเนี่ย อันนั้นแม่เพิ่นแม่ใหญ่พี่น้องแม่ใหญ่โค้งใหญ่ โค้งสร้างดีนะครับแม่เพิ่น58แม่ลูก บ่ทันท้องตัวแม่เพิ่น
บ่ครับบ่
บ่เนาะบ่
ชื่อเพิ่นคือกัน
อ๋อบ่ประกันเนาะแม่ลูกลูกผู้58เพิ่นเปิดไว้ของหอยแสนพี่น้องอ้าวฝากเบอร์โทรหอยแสน
098
098
17
17
33
33
464
464หอยแสนบ้านดอนเพิงสีเมืองใหม่พี่น้อง58แม่ลูกลูกผู้พี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆหมานเด้อเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนข้อบ่
ได้ครับได้
โอ้เพิ่นเปลี่ยนใหม่พี่น้องแต่งตัวให้ใหม่เลยงามดีอ่ะย่างต่อพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศการซื้อการขาย บักคูน้อยสายเนื้อสาย ขุนมีเบิดเด้พี่น้องมีทุกสายทางนี่เป็นสายขุนส่วนใหญ่โอ้เบิ่งในหอยเพิ่น ในหอยคือคักพี่น้องมื้อนี้ <laughs> คนมาซื้อมาขายหลายหลายพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศพี่น้องมื้อนี้บ่ทันเห็นหอยแตะอยู่ กำลังส่องหาหอยแตะ <laughs> เอาแป้นกับแป้นเวียดหอยแตะบ่ทันเห็นอยู่ จักเพิ่นอยู่ไสฟังเสียงไปนำพี่น้อง สายเนื้อ สวัสดีครับ ตัวนี้ตัวแม่เด้เนาะ
นี่เบิดสอง
แม่ทั้งสองแม่สาวหน่อยทั้งสองเลยพี่น้องสายบ้านๆเฮา เปิดไล่อะไรจังไดครับนี่
ได้ละ30,000ครับ
ฮะ สาม ไล่ละ30,000เลยพี่น้องเบิ่งรายละเอียดไล่ละ30,000ต้นโตสีสันหน้าตาสูงประมาณ125ทั้งสองตัว สูสีกันต้นโตกับสูสี สีสันซอกันเลยพี่น้องเบิ่งเอานี่แม่สาวหน่อย สีสันดีอยู่พี่น้องเนื้อหนังดีเบิ่งเอา ไล่ละ30เอามาเบิ่งอีกแม่หนึ่งพี่น้อง เบิ่งอีกแม่หนึ่ง ไล่ละ30ได้พี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องความสูง125บวก สายบ้านๆเบิ่งถ่ายน้ำเบิ่งถ่ายมาน้ำพี่น้อง อ่ะ30พอต่อรองถ้าซื้อ2ตัวลดอีกตะเกาคนว่า นะพี่น้อง อ่ะฝากเบอร์โทรนะครับมัน
เบอร์โทรจำบ่ได้ครับ
โอ้มันจำเบอร์โทรมาจากไส
มาจากอุบลครับ
ห้อย
มาจาก ตะการ
บ้านยังก่อน
ตะการอยู่แถวห้วยฝ่ายครับ
อ๋อแถวบ้านห้วยฝ่ายจะพัฒนาเนาะห้วยฝ่ายพัฒนา2ตัวตัวละ30,000เสียดายจนบ่มีเบอร์โทร ผู้ใดสนใจไปบ้านห้วยฝ่ายแถวตะการ โอเคเลยนะครับผมไปบอนห้วยฝ่ายก็ได้เนาะวันเสาร์ทุกวันเสาร์เพิ่นเปิดบอนห้วยฝ่ายเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม อย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นกำลังต่อรองทาง สีสันควายเพิ่นกำลังต่อรอง กำลังต่อรองกันบ่เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการต่อรอง เนื้อหนังดีดีเนื้อหนังใสนะครับผม อัน เพิ่นบ่ออกจากคอกบ่สีสันคือดีแท้เนาะ สีชมพูเลยเนื้อหนังพี่น้องสีชมพู เนื้อหนังดีต้นโตดีเปิดเท่าไหร่แม่นี่ เปิดเท่าไหร่ครับ ใช่ก่อนครับ เอ้า20,000 กว่าพี่น้องแต่ว่าสีสันดีดีสีชมพูตรงๆเลยหนังเพิ่นพี่น้อง สีชมพู มันท้องอยู่บ่ ท้องอยู่บ่ท้องอยู่เพิ่นว่าเบิ่งเอาพี่น้อง ได้ดี20,000เท่าไหร่ 27,000เพิ่นเปิดไว้27,000พี่น้อง หยุดหยุดหยุดลูกหยุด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  หน้าตาตนโตสีสันดีดีพี่น้อง27,000เพิ่นเปิดไว้ บรรยากาศดีครับบ่ฮู้เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลเบอร์โทรบ่27เพิ่นเปิดไว้ สูง125บวกความสูงเพิ่นต้นโตดีดีมาจากไสครับ อุบลเฮาเนาะ ฝากเบอร์โทรนะครับถ้ามีผู้สนใจโทรโอ้เพิ่นจำเบอร์โทรบ่ได้ บ้านใดอุบลเฮ้ บ้านใดเฮ้ โอ้แถวโคกเจ๊กห้วยฝ่ายแถวบ้านร่องน้ำคุณต่อไปหันเนาะ โอเคโอ้ร่องน้ำคุณเนาะโอ้โคกเจ๊กนี่ร่องน้ำคุณเนาะ โอเคเลยอ่ะขอบคุณหลายๆมันครับผมเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเสียดาย27เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง น่าต่อรองอยู่แต่ว่าเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทร อ่ะเบิ่งบรรยากาศ เอ้าเห็นหอยแต่ฟังเสียงหอยแต่แล้ว
ตัวหน่อย เพื่อนละค่อยถือ ตัวนี้16,500ตัวนั้น22,500
อันน้ำเสียงหอยแต่มา
ครับครับครับ
เหลือจักตัว
ตัวนั้น23,000
เอาตัวจอยก่อน
ตัว 16,500
16,500 ตัวจอยเพิ่นว่ามันจอยแห้ง
ครับ 15,000 บาท
เอาไปใส่หญ้าบ่เงยหน้าแล้วเพิ่นว่า16,500ว้ายควายราคา 16,500เนาะพี่ขึ้นก็ได้ลูกคือกัน
ได้ครับพี่ถึงจะได้ลูกกัน ค่อยน้อยถือ
ถ้าอ้วนมาถ้าท้องมานี่อ้วนบักเบิ่งบ่เป็นโตบักใหญ่ละ
ไปเนี่ยอะไรกูว่าข่อย
16,500พี่น้องเอาตัวนี้ดิ
ครับผม ตัวนี้22,500
22,500พี่น้อง 22,500สูง125ได้ความสูงเพิ่นตนโตดี
ครับผมเอาหลายลงไปจอด ค่อยแม่เด้อ
ควายแม่เพิ่นว่า
ครับนั่งคนนี้ละเบิ่งแต่หัวหน้า
22,500เพิ่นว่าควายถืออีหลีห้อยแตะเพิ่นว่า
แต่มันถือขาย
ถืออีหลี
ต้องไว้กับเบิด
นะ โอ้จังหน่อยก็เบิดว่าท่านดอกนั่นเด้
ตัวนี้แม่ลูก
โอ้แม่ลูก
23,500
23,500แม่ลูกลูกผู้พี่น้องนั่นแม่น
ลูกนะลูกมันของมัน
สูงประมาณ 125คือกันกำลังเหี่ยวอยู่
ค่า20,000 กว่าตัวละหมื่นตัวละหมื่น
โอ้23,500เนาะ
ครับ
แม่ลูกลูกผู้พี่น้อง
ครับ เงินหน่อย
23,500 22,500
มาเป็นอย่างมาขายให้อย่างกันไง
16,500
ถึงเราพอเนาะ
สามชุดถืออีหลีความเพิ่น
กูถึงกับพุทธานนี่
สมว่าห้อยแตะควายถืออีหลีอ่ะ
ไม่ 10 ตัวยังทำอยู่เลย
เอาฝากเบอร์โทร
086
086
257
257
8413
8413ห้อยแตะสะพือตะการพืชผลอุบลราชธานีควายถืออีหลี
ไปถือถือว่าแล้วมันจะเพื่อ
บุญมวลครับเนาะบุญมวลครับแม่นอยู่ว่ะโอเค
ครับ
บ่ได้ไปเลยว่าสิไปนะ
มาซื้อให้ได้
อ่ะขอบคุณหลายๆหมานเด้อมันหมาน
ครับครับมาเอากล้วยหน่อยถือ
มาเบิ่งควายดอน ตัวผู้บ่ครับนี่ ควายผู้ควายเผือกเผือกเท่าไหร่เงซ้ำนี่ฮะ
20,000เนี่ย
20,000เนาะสายเผือกพี่น้องบักผู้น้อยสายเผือก20,000เพิ่นว่า ราคาก็พอต่อรองเป็นสายเหนือเนาะเพิ่นขายเป็นสายเหนือพี่น้องมาจากไสล่ะฮะ
จากตะการทอง
บ้านใด
บ้านตะกู้
อ๋อวันสะพือน้ำหอยแต่นี่ตัวนี้ สะพือโคกจานแถวนั้นเนาะ
จำเบอร์โทรไว้
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังไทยเบิ่ง20,000ราคาควายเผือกมาจากวัดสะพือตะการพืชผลอุบลราชธานีเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทร ผู้ใดสนใจก็โทรหาห้อยแต่ก็ได้ห้อยแต่มีคนฮู้เบอร์เพิ่นหลาย
บ้านเดียวกับผม
เออบ้านเดียวก็ห้อยแต่เพิ่นว่าห้อยแต่ห้อยเวทได้เบิดซุคน โอเคเลยขอบคุณหลายๆหมานครับผมครับผม ย่างต่อมาเบิ่งห้อยฝนห้อยคม แม่สาวหน่อย ห้อยฝนห้อยคมเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่ สิจึงไปใส่ห้อยฝน ขออนุญาตถ่ายทำห้อยก็ไปใส่มื้อนี้
ไปเอาเงินอยู่ครับ
ว่าไปเอาเลยหมาละติกะจันแม่สาวหน่อยอุ้ยหน้าตาเขาดีเนาะหน้าหมอท้องชัดเจนเลยเขาดีเอ้ย25,000อุ้ย25,000แม่สาวหน่อยพี่น้องสูง125บวกได้เกือบ130ละความสูงเพิ่นวัดเบิ่งแล้วบ่ความสูง วัดเนาะ125บวกไว้ก่อนพี่น้องแต่ว่าสูงอยู่นะครับตรงต้นโตยาวอาลาหน้าหมอท้องชัดเจนเลย งามอยู่พี่น้อง ค่อยงาม เศร้าหาติโอ้ยเศร้าหาเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้อง ราคานี่พอต่อรองเศร้าหาพี่น้องโอเคเลย โอ้ยสุดยอดเลยนะครับผมควายหอยฝนมื้อนี้ อ่ะ
ชื่อเขานะ
อ้าวฝากเบอร์โทรบัดนี้ 098 187 8760 25ห้อยฝนเนาะ บ้านสะพือตะการพืชผลอุบลราชธานีเพิ่นเอามาเปิดแบ่งปันแม่สาวหน่อยงามๆพี่น้องราคาก็บ่เบาต่อรองได้อีกเพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆมัน นะต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศคือคักเด้พี่น้อง คือคักพอสมควรนะครับผมมื้อนี้ ย่างต่อ
ไอ้แม่หนู
<laughs>
เฮ็ดบ่ได้แล้วเดี๋ยวไปปล่อยใส่กันไป
ย่างต่อพี่น้อง ย่างต่อบรรยากาศคือคักพอสมควรเลยพี่น้องเบิ่งบรรยากาศคนหลายหลายพี่น้องมื้อนี้ คือคัก แฉะเพิ่นหดสงกรานต์บ่น้ำแฉะ
ว่าใครเดินหาพัน
เบิ่งย่างต่อพี่น้องย่างต่อย่างไปอีกโซนหนึ่งพี่น้อง ย่างยากที่พี่น้องย่างยาก อยากออกไปโซนนี้ก็ย่างยาก ว้าย
ด้วยเขา
ขอทางไปขอทางไป <laughs> ย่างยากพี่น้อง ควายหลายอยู่ เบอร์นี่คือบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศการซื้อการขายควายคึกคักพอสมควร คึกคักอีหลีพี่น้องนะครับผมหลังสงกรานต์นะครับผมหลังสงกรานต์บรรยากาศดีพี่น้องนะครับผม ย่างมาอีกโซนหนึ่งพี่น้อง ย่างมาอีกโซนหนึ่ง หาได้ควายที่ดีให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมเนาะพี่น้องเนาะทางพี่ก็มีพ่อได้ชมพี่น้อง เมืองทางพี่น้องพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่นถ่ายทำ ใส่อ้าวห้อยเสียงไปล่ะเพิ่นหมานล่ะบ่ <laughs> เพิ่นหมานล่ะเนาะ สวัสดีครับขออนุญาต ห้อยเสียงเพิ่นไปล่ะ
ไปแล้วครับ
อ้าว
ผมจับครับ
ของห้อยเสียงเพิ่นจับไว้ แม่ท้องว่างเนาะ
เพิ่นว่าสี่เดือนหมดเลยครับ
โอ้บ่อ๋อบ่ทันได้ตรวจเพิ่นว่าท้องแล้วแต่ว่าเอาไปรุ่นเอาโอ้ต้นโตดีเนาะต้นโตยาวอาลาดดีเลยสูง130ตัวใด
32ครับ
132เบิ่งพี่น้องควายต้นโตดียาวอาลาด หน้าตาดี หน้าตาตาดีครับพี่น้องหน้าตาดี
ตาดีครับ
ตาแต้มแจ่มแจ่มชัดเจนเบิ่งบักพร้าวเพิ่น แข้งขาหางามพี่น้องท้ายดี เบิ่งเต็มโตนะครับผมเบิ่ง รอบตัวพี่น้องนี่ควายห้อยสิง ยาวดีเนาะเปิดเท่าไหร่
47ครับ
47เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง47เพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้อีกเนาะ
พี่100 กิโล
ส่งฟรี100 กิโลอีกเพิ่นว่า อ่ะฝากเบอร์โทรในวันนี้
086ครับ
086
053
053
7817
7817เพิ่นเอามาจาก
เทวดาสนาม
เทวดาสนามห้อยเสียงเทวดาสนามเพิ่นเอามาฝากพี่ตอนน้องเพิ่น47เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ส่งฟรี100 กิโลเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆหมานเด้อ อันนี้คือบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศการซื้อการขายควายนะผม คึกคักพอสมควรอยู่นะพี่น้องพอได้ชมนะ <laughs> เพิ่นเอาแหมาวัด มาขายแหนำบ่ พื้นเท่าไหร่นี่พื้นเท่าไหร่
พื้นละ500ครับ
โอ้ยพื้นละ500จักศอกคือ
6 ศอก
6 ศอก โอ้ยพอดีวันพอดีวัน500พอดีวัน โอ้เนาะเอาไปย้อมเอาเนาะ
เฮ้ยพ่อยอมมันจังของดี
โอ้ว่ะ จักนิ้วนี่ตาหนึ่งนิ้วนี่จักเส้นก็เพิ่นว่า โป้โป้เนาะสี่เส้นโป้พอดีโอ้ยนี่แหพี่น้อง500พอซื้อเพิ่นเอาไปวานจักหน่อยนี่น้ำมาใหม่ๆวานปลา ปลาหน่อยก่อนนี่เลยเพิ่นว่า อ่ะ มาเบิ่งควายเพิ่น เพิ่นสะดวกให้ข้อมูลบ่เนาะนี่เนาะควายคือหลายแท้นี่ ได้มาจากโคมครับคือหลายแท้มื้อนี้
ได้มาโคมนึงกับแม่สาวครับ
โอ้โคมหนึงกับแม่สาวเพิ่นบ่แม่สาวอยู่ไกลเพิ่นบ่
นี่ครับแม่สาว
นี่โคมหนึงใส่ลูกเพิ่น
นี่ครับลูกกับ
โอ้ลูกแม่ลูกงามนั่นแม่สาวเพิ่นแม่สาวเปิดเท่าไหร่ เปิดเท่าไหร่แม่สาวนี่
แม่สาวเปิด 30,000 ครับ
30,000ด้วย ร้อย30,000พี่น้องแม่สาวสูง130บวก133ได้ประมาณแม่สาวเบิ่งถ่ายเพิ่นต้นโตเพิ่นพี่น้อง30,000เพิ่นเปิดไว้หน้าต่อท้องเลยพี่น้องต้นโตดีเนาะ
แม่นครับ
แม่สาวต้นโตดีนี่เพิ่นสดๆอยู่พี่น้องเบิ่งวงเขาหน้าตาเบิ่งเต็มโตพี่น้องนี่ แม่สาว30,000สูงได้วัดไว้บ่สูง
สูง30 30กว่าเลยครับ
3กว่าเนาะ
ครับ
34 35เพิ่นว่าความสูงควายตัวนี้ เปิดไว้เบามากเลยพี่น้องเปิดไว้ราคาเกษตรกรอีหลี30,000เนาะ
ครับผม
มาเบิ่งแม่ลูกลูกแม่พี่น้องนี่แม่เพิ่นสูงกับสูสีเนาะ
ครับผม
130บวกคือกัน
130บวก
130บวกแม่เพิ่น แม่ลูกแรกอยู่เนาะ
แม่นครับลูกแรก
น่ะ สดๆอยู่หนาหมอท้องชัดเจนโตยาวนั่นลูกสาวเพิ่นพี่น้อง
ครับ
ลูกสาวเพิ่นเปิดเท่าไหร่คมนี่
เปิด 36,000 ครับ
36,000 บาทพี่น้อง36เพิ่นเปิดไว้มาจากไส
จากกุดซุ่มครับ
กุดชุ่มยโสธรเฮาเนาะเอาฝากเบอร์โทรหน่อยมัน
062
062
106
106
2546
2546นี่ลูกสาวเพิ่นมาแล้วมาโชว์โตแล้ว36เพิ่นเปิดไว้30เพิ่นเปิดไว้ขอบคุณหลายๆมันมาเด้อบ้านสมหวังชาแนลฝากนำเนี่ย
ครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆเอามาจากโตมันนี่คือหลายแท้ สอง โอ้สาม อันนี้แม่อย่างนี้
ราคาเท่าไหร่ละแค่นี้
โอ้ราคาตัว33 33เพิ่นเปิดไว้กำลังมัน ต้นโตยาวดีสดๆอยู่พี่น้องโอ้ยมันของโตยาวดีเนาะสีสันดีอยู่33เพิ่นเปิดไว้แม่ท้องเพิ่นว่านะครับผมต้นโตดีแม่สาวอยู่ ท้องแรกพี่น้องมันของอ้าวรุดแล้วรุดแล้ว33สูงเท่าไหร่คือ
129
129เกือบ130สูสีเนาะ สูสี129บวกเกือบ130เพิ่นว่า33เด้อเพิ่นว่าพี่น้อง นี่แม่สาวนี่งามอยู่ต้นโตดี เดี๋ยวผมสิทายรายละเอียดให้เบิ่งอีกทีนึงเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้องไปทางนั้นบ่ทันใด อันนี้ก็แม่สาวบ่นี่
แม่สาว
แม่สาวหน่อยคือกันเปิดอะไรตัวหน่อย
8ครับ
28หน้าหมอท้องชัดเจนเป็นตาลูกพ่อดังลูกมีเรามีก่อได้พี่น้องแต่ว่า เนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้เนาะเบิ่งแข้งขาเพิ่นหน้าตาเพิ่นพี่น้อง29เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ต้นโตดีงามควายหน่อยตัวนี้พี่น้องผู้ใดสนใจเดี๋ยวผมสิทายรายละเอียดให้เบิ่งอีก29เบิ่งราคาซะก่อนเอามึงแม่นี่บาดนี้
นี่27ครับ
ตัวนี้27ใหญ่กว่าแต่ว่า27พี่น้องแม่บ้านๆแม่สาวบ้านๆ27เพิ่นเปิดไว้โยกดีเนาะ สีสันดีต้นโตดีคือกันเอามาเบิ่งทั้งหลังทั้ง3ตัว นี่27สูง100เกือบ130ทั้ง3ตัวนี่29พี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่น29ลูกพ่อดังแน่นอนตัวนี้แต่ว่าเพิ่นบ่มีใบไม่หลอดให้เบิ่ง อันนี้33พี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นของหอยไก่ตัวนี้นะครับผมอ่ะมาขอรายละเอียดเบอร์โทรเพิ่นบัดนี้ อ่ะฝากเบอร์โทรครับบัดนี้
084
084
243
243
4516
4516มาจาก
โคกยาวครับ
โคกยาว กุดทรายมูลยโสธรเนาะโคกยาวทรายมูลยโสธรพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้3แม่33 29 27สนใจตัวใดเอาตัวนั้นถ้าร่วมแพ็คถือหลายเนาะ
ครับ
ส่งอีกตัวหนึ่งเพิ่นว่าส่งอีกต่างหากเอาขอบคุณหลายๆมาครับผม ห้อยศาสตร์มาอยู่บ่ห้อยศาสตร์
ศาสตร์บ่ค่อยคนเห็นครับ
บ่ปรากฏเนาะ
ห้อยศาสตร์ก็ค่อยเลิกบ่เห็น
โอ้บ่เห็นมื้อนี้บ่เห็นอ่ะ ขอบคุณหลายๆ อ่ะมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาสำรวจราคาควายก็ได้ประมาณนี้พี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร จงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้บ้านสมหวังชาแนล พอกับพ่อแม่พี่น้องแค่นี้ก็เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ